เอามื้อนี้เราก็สิมาวัดมอสเฟตเนาะมอสเฟตดีมอสเฟตเสียมอสเฟตใช้งานบ่ได้ มอสเฟตใช้งานได้และมอสเฟตใช้งานบ่ได้เนาะมันสิเป็นแนวใดเนาะ เอามาเริ่มเลยเนาะเบอร์ IRFP250 เนาะ ขาที่1นี่เป็นขาเกตขาที่2เป็นขาเดน ขาที่3ขาซอส เกตเดนซอสเนาะสิประมาณนี้ เกตเดนซอส1 2 3 3ขาเนาะ มอสเฟตนี่ ขาที่1นี่มันสิบ่ขึ้นกับไผเนาะเวลาเราจิ้มเนาะ ขาใดก็บ่สิบ่ต่อกันเนาะ1 2 3นี่ถ้าเกิดมันขึ้นขาใดขาหนึ่งนี่ จิ้มคำปึกถ้าหากมันขึ้นนี่แสดงว่ามอสเฟตนี่ ตายเนาะใช้งานบ่ได้นี่ <coughs> เราสิมาวัดกันเลยเนาะ เอาสิเอาขา สายสีแดงเนี่ยมาจ้ำอยู่ขากลางเนาะ ขาเดน ขาที่2เนาะ สายดำมาจ้ำอยู่ขาขอบ ขาที่3ขึ้นเนาะ สิสลับกันนะบัดนี้ สิวัดแนวนี้เนาะมอสเฟตเนาะเอาสลับกันเอาขาดำมาจับอยู่ขา2เนาะ ขึ้น มันจะขึ้นเพราะมอสเฟต ในการ เราเปิดออนมาแล้วเนาะเมื่อกี้นี้เนาะ เราเปิดออนมาแล้วเนาะ มันจะขึ้น เพราะว่าเอาสีดำนี่ไปจิ้มเปิดอยู่ขาที่1นี่ขาเกตนี่เนาะมันจะขึ้นเอามาจับอยู่ขากลางนี่มันจะขึ้นเนาะ เดี๋ยวสีแดงมาจับอยู่ขากลางก็จะขึ้นคือกัน แต่มันถ้าสิปิด ปิดมอสเฟตปิดบ่ให้มันอัน เอาแดงมาจ้ำอยู่ ขาที่1เนาะขาเกตนี่ ถ้าสิปิดการทำงานมอสเฟตเนาะมันจะขึ้นข้างเดียวได้มันเด้อ อันบ่ขึ้นได้มันดำมาจับตรงกลางมัน เอาสีแดงมาจับนี่ขึ้น เอากลับกันก็บ่ขึ้นบัดนี้ บ่ขึ้น บัดนี้ถ้าเบิ่งเด้อบัดนี้สิเอาสีดำมาจับอยู่ มาแตะขาหนึ่งนะขาที่1เมื่อกี้นี่มันบ่ขึ้นเนาะเอาดำอยู่กลางเนาะ แต่ผมดูบัดนี้ขึ้นบัดนี้ บางนี้ก็ขึ้นบัดนี้ เฮาสิปิด เฮาสิเฮ็ดว่ามอสเฟต on off อะนะ นี่ บ่ขึ้นบัดนี้ฮะ แสดงว่ามอสเฟตตัวนี้ใช้งานได้เนาะ ใช้งานได้ถ้าหากว่า มัน on off บ่ได้เนาะคือจั่งซี้นี่แสดงว่ามอสเฟตตัวนี้ตายเนาะ ตายเนาะ มอสเฟตตัวนี้ตายเนาะอันนี้มันยังออก เฮาเฮ็ดให้มัน on อยู่เนาะ นี่ เฮาปิดมันแล้วมอสเฟตนี่ ตัวใดก็วัดคือกันเบิดเนาะมอสเฟตนี่เนาะ จิ้มโลดนะฮะที่บ่ขึ้น แดงจับอยู่ขาที่1นะดำกับขา2ขา3ก็บ่ขึ้น บัดนี้ เอาแดงมาจับอยู่ขากลางขาที่2เนี่ย จิ้มขาที่3ขึ้น กลับกันมาเบิ่งดูบัดนี้ บ่ขึ้นเนาะ มันสิมอสเฟตดีสิเป็นประมาณนี้มอสเฟตดี <coughs> บัดนี้เราจะไปเฮ็ดมันขึ้นเด้อบัดนี้เมื่อกี้นี่ขาดำจับบ่ขึ้นเนาะ เราสิมา on มาเปิดมันเนาะเอาขาดำมาแตะขาหนึ่งสีดำมาแตะขาหนึ่งตึ๊บ มันขึ้นแล้วบัดนี้ขึ้น ขึ้นเห็นบ่เห็นบ่ขึ้นบ่ขึ้น ขึ้น บัดนี้เราสิปิดเด้อบัดนี้ เมื่อกี้บ่ขึ้นเนาะ เด้บ่ขึ้นนะ สลับกันขึ้นแล้วบัดนี้ขึ้นแต่มอสเฟตนี่ใช้งานได้เนาะ สิวัดคือกันเบิดมอสเฟตนี่เนาะ นี่1 2 3ขาที่1สิบ่ขึ้นกับตัวใด จักขาเลยเนาะครับเป็นมอสเฟตดีเนาะก็สิประมาณนี้ เด้ สิประมาณนี้เนาะ ขาเอาแดงมาจ้ำอยู่ขา2เนาะ นี่ครับดำมาจ้ำอยู่ขาที่3เนาะขึ้น สลับกันบัดนี้ บ่ขึ้น บัดนี้ขา สายสีดำนี่มาจ้ำอยู่ขา1นี่บัดนี้ ขึ้นนะบัดนี้ฮะ กลับไปกลับมาขึ้นบัดนี้ฮะ ปิดนี่ บ่ขึ้นบัดนี้ฮะ เดี๋ยวก็สิวัดประมาณนี้เนาะวัดมอสเฟตเนาะ มอสเฟตนี่เป็นมอสเฟตดีเนาะ ถ้าเสียนี่ สิขึ้น หรือว่าบ่ขึ้นก็ได้ เบิดทั้งสองกรณีเนาะ บางทีก็ขึ้นเบิดสิ on off บ่ได้อันนี้ก็เสียกันเนาะ สิประมาณนี้มอสเฟตเนาะบ่คือทรานซิสเตอร์เนาะ บ่คือทรานซิสเตอร์ ทรานซิสเตอร์ในวัดคือกันเนาะ นี่บ่ขึ้น ขึ้นได้บัดนี้ เอ้า สิประมาณนี้เนาะ มอสเฟตเนาะ สิสรุปว่ามอสเฟตมันสิวัดยาก มันสิวัดยากกว่าทรานซิสเตอร์หน่อยหนึ่งนะ แต่เทคนิคการวัดก็ง่ายๆเนาะ ให้สรุปเอาเลยว่าขาที่หนึ่งนี่สิบ่ขึ้นกับขาใด เอาง่ายๆซะ ถ้าหากมันขึ้นกับขาใดขาหนึ่ง แสดงว่ามอสเฟตตัวนั้นตายแล้วนะ นะครับ นี่ตายเลย มอสเฟตตัวนั้นใช้งานบ่ได้ หรือว่าสิเอากั้วใดมาจับอยู่ขาที่หนึ่งนี่ หนึ่ง สอง สาม นี่ ถ้าหากมันขึ้นแบบนี้แม่นมอสเฟตน่ะตาย ใช้งานบ่ได้ สรุปเอาไปซั่นแล้ว วัดนี่ง่ายๆก็ได้ อีกกรณีหนึ่งคือว่ามอสเฟตมัน on off ได้เนาะ แสดงมอสเฟตตัวนั้นน่ะใช้งานได้เนาะ ถ้ามัน on off บ่ได้ แสดงว่าตาย มอสเฟตตัวนั้นใช้งานบ่ได้ สิประมาณนี้เนาะ อาจสิขอจบคลิปแหละ ส่ำนี้แหละ เทื่อหน้าสิมาวัดอันทรานซิสเตอร์ให้เบิ่งเนาะ ทรานซิสเตอร์สิวัดง่าย ทรานซิสเตอร์ไบโพลาร์ 5200 1943 เนาะ